สวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับแยกกันนะครับแยกคอร์สเรียนกันนะครับชั้นเรียนนะครับทั้ง2รูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็น2คอร์สนะเบื้องต้นก็9 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะครับแล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ 11 โมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 ทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรมGoogle Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม LINE นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่ว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร 063-241-5693 นะครับหรือโหลด QR code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงครึ่งปีหลัง 2565 ดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงและคลิปนี้ครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขาวละออจากบริษัทขาวละออเภสัชผู้นำด้านการผลิตสมุนไพรไทยเรานี่แหละนะครับ สู่มาตรฐานสากลระดับโลกนะครับมีทั้งยา สามัญประจำบ้านมีทั้งอาหารเสริมมีทั้งเครื่องดื่มที่สกัดจากสมุนไพรแท้นะครับได้รับรางวัลเกียรติยศต่างๆมากมายนะครับช่องทางการจำหน่ายก็ขาวละออ .com Facebook ขาวละออเภสัช LINE ด้วยก็มีนะครับเนี่ย Shopee ท่านสะดวกแพลตฟอร์มเรื่องของออนไลน์ตรงไหนก็สามารถหาได้นะครับรวมทั้งขาวละออช็อปนี่ช่องทางการขายของผลิตภัณฑ์เองเลยนะครับก็สนใจก็เข้าไปแวะไปเยี่ยมชมเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพจากสมุนไพรไทยได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ครึ่งปีหลังนะก็ตีซะว่ากรกฎาไปจนถึงธันวานะครับชาวลัคนาราศีสิงห์คือลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ต้องบอกว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยเป็นราศีธาตุไฟ และที่สำคัญที่สุดก็คือดาวตนุลักษ์ดวงชะตาของท่านเนี่ยดาวประจำตัวของท่าน ไม่นับดาววันเกิดนะ ในจักรราศีเนี่ยดาวตัวตนที่เป็นตัวแทนตัวตนของท่านคือพระอาทิตย์เป็นไง ยิ่งใหญ่สมกับที่ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสิงห์คือเจ้าป่าถูกไหม ราศีธาตุไฟแถมยังมีดาวอาทิตย์ ที่เป็นเรียกว่าเจ้าแห่งพลังงานทั้งปวงเนี่ยเป็นดาวประจำตัว ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีและดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่อะไรอย่างแรกเลยนะซื่อตรง ทำไมถึงซื่อตรงเพราะ พระอาทิตย์เนี่ยขึ้นทุกเช้าตกทุกเย็นถูกไหม เขาเรียกว่าตรงดั่งตะวันไง เนี่ยแหละดาวอาทิตย์เนี่ยแหละก็คือคุณสมบัติของชาวลัคนาราศีสิงห์และดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าโคจรเนี่ยนะไม่มีพักไม่มีหยุดไม่มีถอยหลัง นะเดินหน้าอย่างเดียวนะ30 วันย้ายราศี30 วันย้ายราศี ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีเขาเรียกว่าติดขัดใดๆทั้งสิ้นเพราะพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาลถูกไหมครับ เนี่ยฉะนั้นชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็น step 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 นะเป็นผู้นำลุยบุกตะลุยอย่างเดียวนะดาวอาทิตย์เนี่ยก็เขาเรียกว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นนักสู้แต่เป็นการสู้แบบเขาเรียกว่าเรียบง่ายเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นไงเดินตรงทุกราศีนะครับ30วันย้าย30วันย้ายนะ อย่างดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยอัตราการโคจรเขา30วันเหมือนกันแต่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรลีลาเดินหน้าถอยหลังยึกยึกยักยักบทจะนิ่งก็นิ่งไม่ไปไหนเลยนะครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้แต่พระอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแกนหลักนะโคจรเป๊ะตลอดนะครับ30วันย้ายราศีฉะนั้นชีวิตของท่านการดำเนินชีวิตของท่านก็จะเป็นอย่างนี้ไง เป็น step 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 ซื่อตรงนะดังดวงตะวัน คือดูดวงครึ่งปีเนี่ยนะ เราก็ต้องดูดาวใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับดาวใหญ่ๆก็การโคจรเป็นไงมฤตยูนี่7ปีย้าย1ราศี นะครับดาวมฤตยูก็อย่างที่บอกนะทำคลิปไว้ให้แล้วก็สามารถไปติดตามได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะดูจนจบนะเดี๋ยวก็จะดูดาวมฤตยูต่อเลยอันนี้อธิบายเป็นละเอียดมากนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรย้ายจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภนะในวันที่7กรกฎาคมนะในช่วงสิ้นปีเนี่ยช่วงธันวาเนี่ยดาวมฤตยู เขาเรียกว่าอะไรเห็นไหมดึงกลับถอยกลับมาอยู่ที่ราศีเมษเนี่ย รูปดวงเนี่ยเป็นรูปดวงวันสิ้นปี31ธันวาเนี่ยดาวมฤตยูถอยหลังกลับมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ดาวมฤตยูเนี่ยเข้าภพอะไรเข้าภพกรรมะเห็นไหม งานเปลี่ยนแน่ในภาพรวมของท่านเนี่ยงานเปลี่ยนแน่7ปีนับจากนี้เพราะดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงครับเข้ามาอยู่ในเรือนการงานหรือว่ากรรมะของท่านนั่นเอง นะครับรายละเอียดก็คลิปดาวมฤตยูเนาะทีนี้ก็อย่างที่บอกไว้แล้วว่าจริงๆถ้าจะดูเรื่องงานจริงๆต้องดูดาวพระศุกร์เพราะมฤตยูเข้าบ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นไงครับไม่ต้องห่วงครับดาวศุกร์ก็คล้ายๆดวงอาทิตย์เห็นไหมเขาก็เกาะกันไปด้วยกัน คือตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครึ่งเดือนหลังเนี่ยพระอาทิตย์พระพุธพระศุกร์เนี่ยเขาจะรักกันแล้ว เขาจะเกาะไปอยู่ในราศีเดียวกันเนี่ยเรียกว่าขยับพร้อมกันขยับพร้อมกันเลทกันไม่เกินวันสองวัน นะครับเวลาเขาย้ายเนี่ยเขาจะขยับพร้อมกันขยับพร้อมกันนะเช่นดาวอาทิตย์เนี่ยซื่อตรงใช่ไหม16กรกฎาคม16สิงหา16กันยา16ตุลาเนี่ย เขาขยับเป๊ะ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 นะแต่ดาวพุธเนี่ยอาจจะมาก่อนนะแล้วก็รอดาวศุกร์นะอาจจะตามมาทีหลังแต่ก็มาแบบเหมือนกับไล่กันทันกันตลอดนะครับฉะนั้น3ดวงนี้ก็ถือว่าเป็นดวงที่สำคัญ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวต้นกำเนิดแสงต้นกำเนิดพลังดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวที่ส่งผลเขาเรียกว่าเร็วต่อโลกมนุษย์นะเพราะอะไรอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเรียงตัวกันตามระบบสุริยะจักรวาลจากดาวศุกร์ก็มาเป็นโลกแล้วฉะนั้น3ดวงนี้เวลาเขาส่งพลังเนี่ย มันส่งผลเร็วพอส่งผลเร็วเนี่ยดวงชะตามันก็เปลี่ยนไปตามนั้นอย่างรวดเร็วนะอย่างดาวพุธเนี่ยคือดาวการเงินเห็นไหมชาวลัคนาราศีสิงห์นะการเงินมันก็ไปกับตัวเองถูกไหมดาวอาทิตย์ดาวพุธนะดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับอะไรชื่อเสียงสังคมเป็นดาวเกี่ยวกับการงานเห็นไหมเนี่ยชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย มันตรงเหมือนดวงตะวันทำงานเงินงานเงินตัวเองชีวิตผูกพันเนี่ยไปด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นครึ่งปีหลังลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างดี นะครับไม่ต้องกลัวนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยตัวเองการเงินการงานมันไปในทิศทางเดียวกัน ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขาเรียกว่าโอ้ยราศีสิงห์นี่มันจะเป็นยังไงเนี่ยมฤตยูจะย้ายอย่างนั้นอย่างนี้นะอ่ะ ทีนี้ถัดมานะ ดาวมฤตยูใน7ปีใช่ไหมทีนี้เรามาดูดาวเสาร์บ้างดาวเสาร์เนี่ย2ปีครึ่งย้ายราศีเขาอยู่มาตั้งแต่ปี63นะ66เนี่ยยังจะไปตอน66นะครับฉะนั้นปี65ทั้งปีครึ่งปีหลังนี้เสาร์จะอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพอรินะ ฟังว่าภพอริแล้วก็อาจจะไม่สบายใจ ทีนี้จะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าคำว่าอริเนี่ยมันแปลว่าอุปสรรคมันแปลว่าสิ่งที่ต้องแก้ไขแปลว่าการแข่งขันครับ อย่าไปกลัวว่าอริเนี่ยคือแบบสิ่งที่ทำให้ท่านล้มเหลวไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านต้องก้าวข้ามผ่าน ชีวิตมนุษย์ ต้องมีภพอริ มีไว้ทำไมมีไว้ก้าวข้ามผ่านครับ ถูกไหม ท่านเรียนในระดับประถม มัธยมนะมันคืออุปสรรคของท่านแหละถูกไหมแต่ถามว่าต้องไปหาไหมก็ต้องไปหา ก้าวข้ามผ่านมัธยมเจอระดับปริญญาระดับมหาวิทยาลัย นั่นแหละก็เป็นอริของท่านอีกแล้วก็ต้องก้าวข้ามผ่านไป จบมหาวิทยาลัยมีใบปริญญามีวุฒิการศึกษาเจอเรื่องงานเข้าไปแล้วนี่แหละงานก็มาเป็นอริของท่าน ท่านก็ต้องเข้าสู่ระบบนะไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามจะเข้า รับราชการจะเข้าเอกชนจะอะไรต่างๆนานาจะทำธุรกิจของตัวเอง มันคืออริทั้งนั้นเข้าใจไหมครับ ฉะนั้นอย่าไปกลัวและการที่ดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตร นะหมายความว่าไงก็หมายความว่าสิ่งที่มันเป็นอุปสรรค ที่เจอเนี่ยมันจะก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างสำเร็จ เกษตรแปลว่าแน่นอนมั่นคง ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์อย่าไปกลัวโอ้โหอริเป็นเกษตรแล้วก็เป็นดาวเสาร์ซะด้วยนะไม่ต้องกลัวนะลักษณะนี้จนถึงปี 2566 นะท่านจะมีกำลังวังชาท่านจะมีปัญญามีความสามารถในการที่จะเอาชนะอุปสรรคไม่ว่าจะหนักแค่ไหนก็ตามถามว่าหนักไหมหนักครับ ดาวพระเสาร์เป็นดาวใหญ่เป็นดาวแห่งความอดทน เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ เป็นดาวแห่งความเครียด มันหนักแน่นอนแต่หนักแล้วสำเร็จ และมันจะทำให้ท่านเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นมันจะทำให้ท่านเนี่ยมีความสามารถพัฒนาตัวเองไปอีกระดับขั้นได้ นี่คือข้อดีของดาว เสาร์เจ้าเรือนอริเป็นเกษตรนะครับฉะนั้นช่วงครึ่งปีหลังไม่ต้องห่วงเสาร์มันนิ่งไม่ไปไหนก็ต้อง อดทนต่อสู้เอาชนะกันต่อไป พฤหัสคือดาวรายปี ดาวรายปีก็คือพฤหัสเนี่ยย้ายหนึ่งราศีก็คือ1ปี นะฉะนั้นเวลาที่แบบดาวพฤหัสย้ายที่ไรก็จะมัก วงการโหราศาสตร์นี่ก็จะแบบ มีการตื่นเต้นมีอะไรตลอดเวลานะดาวพฤหัสเนี่ยก็มาอยู่ที่ภพมรณะเอาอีกแล้ว อริไม่พอมรณะอีก <laughs> อาจารย์นะลัคนาราศีสิงห์เป็นไงเนี่ยนะทั้งอริทั้งมรณะอ่ะมรณะมรณะแปลว่าอะไรแน่นอนมรณะแปลว่าจากไปแปลว่าตายก็ได้ความเป็นความตายความเจ็บป่วย นะสุขภาพอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะชาวลัคนาราศีสิงห์ ทีนี้ดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยภพมรณะเป็นอะไรเป็นเกษตรเอาอีกแล้ว เข้าทางอีกแล้วเป็นเกษตรแปลว่าอะไร ก็แปลว่ามั่นคงแน่นอนนะไม่ใช่ว่าไอ้ความเจ็บป่วยมาแน่นอนนะไม่ใช่ว่าไอ้ความตายมาแน่นอนหมายถึงสิ่งที่มันจะต้องจบ นะสิ่งที่มันเสียให้หายคาราคาซังในชีวิตเนี่ย มันจบครับดาวพฤหัสเข้าเรือนมรณะแบบนี้นะเป็นเกษตรนะก็คือง่ายๆไม่ว่าจะดาวอริ ดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศแปลว่าเจ๊งแปลว่าพัง ถ้าดาวนั้นเป็นเกษตร อันเนี้ยคือดี ดีเพราะว่าสิ่งที่มันถามว่าผลเสียมันเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้นอริเป็นเกษตรแน่นอนชีวิตเจออุปสรรคแน่แต่สามารถผ่านอุปสรรคไปได้ มรณะเป็นเกษตรหมายความว่าเจอเรื่องที่มันต้องเสียหายเสียใจผิดหวัง พลัดพรากจากไป แต่มันจบ มันจบแล้วเราก็ทำใจได้ชีวิตก้าวต่อไปแล้วด้วยความที่เป็นดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ไม่ทำร้ายใครฉะนั้นทิศทางเนี้ยดี ส่งผลลักษณะของชาวลัคนาราศีสิงห์ดีไม่ดีบางท่านอาจจะได้รับ การเรียนการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้รับการศึกษาที่มันสูงขึ้นมากๆไปด้วยซ้ำดาวพฤหัสตกมรณะต่อให้ดวงชะตาเดิมเลยนะ ผมเห็นหลายท่านนะ ผู้พิพากษา แพทย์ แล้วเป็นแพทย์ไม่ใช่แพทย์ธรรมดานะครับระดับอาจารย์ระดับแบบ ผู้บริหารเลยแหละเนี่ยดาวพฤหัสตกมรณะในดวงชะตาเดิมทั้งนั้น นะอัยการผู้พิพากษาหรือนักการเมืองหลายๆท่านเนี่ยโอ้โหนะก็คือดูดวงผ่านมาเยอะก็เจอคนหลากหลายอาชีพและสังเกตอยู่พวกแพทย์พวกผู้พิพากษาพวกอัยการเนี่ยมักจะมีดาวพฤหัสไม่ตกมรณะก็ตกวินาศ แปลกไหม แปลกฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยการที่เป็นมรณะเนี่ยเพราะเป็นตำแหน่งเกษตรไงพอเกษตรแล้วดี นะดีอย่างดาวพฤหัสเนี่ยถ้าอยู่วินาศเป็นไงมหาอุดก็สูงส่งอีกฉะนั้นจะไปบอกเสียไม่ได้นะครับเนี่ยมรณะเป็นเกษตรก็สบายใจได้สิ่งที่มันคาราคาซังสิ่งที่มันไม่ work สิ่งที่มันไม่ดี ลัคนาราศีสิงห์ตัดทิ้งไปเลยจบนะเริ่มต้นใหม่ นะราหูเป็นไงราหูอยู่ภพที่9นะได้ตำแหน่งดีด้วยเป็นบุญสุราฤทธิ์แล้วก็ตรีโกณถึงลัคนานะสวยงาม นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ สิงหาคมนะครับสิงหาคมเนี่ยดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษนะเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งราชาโชค <laughs> เป็นไงอังคารคือดาวตัวแทนของพันธุหลักทรัพย์นะเป็นดาวตัวแทนของสุภะความเจริญรุ่งเรือง หลักทรัพย์และความเจริญรุ่งเรืองนะสองความหมายเข้าสู่เรือนการงานแปลว่าอะไร ก็แปลว่าการงานเจริญรุ่งเรืองครับและดาวอังคารมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะชื่อก็บอกแล้วว่าดีนะครับ สิ่งที่ดีงามในเรื่องของก้าวหน้าพันธุนี่แปลว่าตำแหน่งแปลว่ากิจการด้วยนะครับแล้วก็สุภะก็ความเจริญก้าวหน้าเข้าสู่เรือนการงานก็ผสมกันง่ายๆครับความก้าวหน้าความรุ่งเรืองมาถึงในเรื่องงาน ส่งผลในเรื่องงาน หลักทรัพย์ตำแหน่งหน้าที่มาส่งผลดีในเรื่องงาน นะครับและดาวอังคารเนี่ยพอเข้าภพที่10เนี่ยจะได้ตำแหน่งพิเศษอีกนั่นก็คือปัสสาวะอุดมเกณฑ์ปัสสาวะคืออะไรปัสสาวะคือสัตว์สี่เท้ามาคำเดียวกับปศุสัตว์นะเมษพฤษภสิงห์สัตว์สี่เท้าไงเข้าใจไหม จะมีเกณฑ์ที่ว่าเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์อุดมที่แปลว่าดีแปลว่ามาก ดังนี้ครับ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมกูลอริเขา นะเห็นไหมกัมมกูล มีพระเคราะห์ภูมินะภูมิก็คืออังคารภูมิสุขเกาะก็คือไม่ว่าดาวศุกร์ดาวอังคารนะพระจันทร์ศูนย์นี่คือสุริยะนะไม่ใช่เลขศูนย์นะ มฤตยูนะ อันนี้คือศูนย์พระจันทร์ศูนย์พระจันทร์ก็คือพระจันทร์ศูนย์คือศูนย์ริยะนะครับก็คือพระอาทิตย์นะครับเนี่ยถ้าเข้าภพที่10ได้อุดมเกณฑ์อะไรอุดม ความเจริญก้าวหน้าอุดมอะไรอุดมหลักทรัพย์ตำแหน่งหน้าที่การงานอุดมฉะนั้นสบายใจได้ตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไปนะครับพอตุลาเนี่ยตุลาย้ายเข้ามณีกภพลาภะก็ถือว่าดี นะพอพฤศจิกาถอยหลังกลับไปอีกนี่ถอยเขาเรียกว่ายังได้ไม่พอสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวอังคารก็เลยจัดหนักจัดเต็มจัดให้เลยนะเข้ามาเดือนสิงหาเสร็จใช่ไหม มามิถุนตอนตุลาพอพฤศจิกากลับไปพฤษภใหม่จนถึงเนี่ยถึง31ธันวาเนี่ยรูปดวงของวันที่31ธันวาเห็นไหมอังคารอยู่ยาวถึงสิ้นปี อยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วก็ราชาโชคแม่ชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะ สบายใจ นะฟังดังนี้แล้วไม่ต้องกลัวครับครึ่งปีหลังมีแรงมีกำลังเท่าไหร่ตั้งใจทำงานตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งใจปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้ดีงาม ความสำเร็จมาถึงท่าน แน่นอนครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็ยังไงก็ตามไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องโชคลาภอะไรนะสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองนะคือดูเกณฑ์แล้วไม่ได้เสียหายเพราะเนี่ยคำว่ามรณะเป็นเกษตรก็แปลว่า ไอ้เจ็บออดแอดเนี่ยจบ นะไม่มีปัญหานะครับและชาวลัคนาราศีสิงห์เขาเรียกว่าอะไรมีความแข็งแรงเพราะว่าสัญลักษณ์ราศีเป็นสัตว์สี่เท้าไม่ต้องกลัวแต่ถ้าจะนึกถึงสุขภาพก็นึกถึงผลิตภัณฑ์สมุนไพรขาวละออด้วยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีของช่องเรานะก็มาสนับสนุนกันนะครับก็ลองไปเลือกซื้อหาผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นะครับผลิตภัณฑ์ดีมีความเขาเรียกว่ามีรางวัลการันตีแล้วก็มีชื่อเสียงนะหลายท่านก็คงรู้จักอยู่แล้วผลิตภัณฑ์ขาวละออนะครับจากบริษัทขาวละออเภสัชขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ประสบความสำเร็จทุกท่านครับสวัสดีครับ